ฉันมีโรคร้ายจะต้องขึ้นเขียงผ่าตัดแกฉันนัดแพทย์เรียบร้อยเลยนะเตรียมผ่าเว้ย30นี่ไม่แจ๋วแล้วนะทุกคนใครบอกแจ๋วไม่แจ๋วแทบจะเดินขึ้นบันไดไม่ได้ด้วยซ้ำอะแกไม่อยากเป็นโรคหรอกเอาจริง
โรค 30 ใช่
สวัสดีทุกค
สวัสดีทุกค
นขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins
น Butterfly Twins กับนา
และก็แนน หุยวันนี้มาในนั่งอยู่บนโซฟากับ มันคุ้นๆเนาะรายการ Hashtag
เหมือนรายการเล่าข่าวดราม่าอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่าดราม่าของตัวเองเป็นดราม่าภายในเราจะอัปเดตสุขภาพของเราตอนนี้กับวัย 35 ปีของเราผู้ประสบปัญหามากมายในชีวิตกับการใช้ชีวิตนั่นเอง
จริง
30 นี่ไม่แจ๋วแล้วนะทุกคนใครบอกแจ๋วไม่แจ๋วฉันมีโรคร้ายจะต้องขึ้นเขียงผ่าตัดแกฉันนัดแพทย์เรียบร้อยเลยนะเตรียมผ่าเว้ยโรคฝีเป็นแถวแถวก้นรูทวารแถวนี้แกฉันก็กลัวมากแล้วมันเจ็บมากเอางี้เราแทบจะเดินขึ้นบันไดไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
โรค ใช่หลายคนเป็นเราก็เป็นเราก็เป็นเอาเป็นว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติตั้งแต่เมื่อไหร่การเป็นโรคอ่ะ
เราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเราต้องสำรวจแล้วก็ใส่ใจตัวเองมากขึ้นแล้วว่าแสดงว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตไม่ดีพอ
คือพอนางภูมิตกนางมีปัญหาทั้งการนอนไม่หลับนอนไม่หลับก็ทำให้ภูมิตกฝีขึ้น
ใช่ ใช่
ไทรอยด์ก็มา
เมื่อ2 ปีที่แล้วเป็นไทรอยด์ปีนี้เป็นฝีก็คือแต่ละอันก็ไม่เบาอะดูอันนี้ดูปกติเนาะ
ห่วง ก็ปกติแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ปกติก็คือมีปัญหาเรื่องแบบนี่เรียกว่าท้องเสียบ่อยแล้วกันแล้วก็จะมีรู้สึกว่ามีโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนง่ายเวลากินอาหารเยอะๆ
ใช่ แล้วก็แบบกังวลเรื่องอ้วนผอมตลอดกาล
เฮ้ยทำไมเราอ้วนง่ายผอมได้แต่ก็อ้วนง่ายกว่าใครเป็นบ้างก็ช่วยเม้นมาบอกหน่อยเราก็เลยแบบ นั่งศึกษาเยอะมากคือทำการ search เลยนะเว้ยว่าแบบ
ฟังหมอพูดเอางี้ดีกว่าคือฟังหมอทุกวัน
ทุกวันจนมาทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้ามากขึ้นเขามีงานวิจัยลงไปถึงในอวัยวะที่
เคยถูกละเลย
ถูกละเลยมาตลอดนั่นคืออวัยวะที่เรียกว่าลำไส้เพราะว่าลำไส้มันคือที่อยู่ยิ่งใหญ่เป็นโลกอีกใบของจุลินทรีย์
ใช่
เราเลยตั้งใจมากๆแล้วเราศึกษาในเรื่องจุลินทรีย์มันทำให้เรารู้ว่าจุลินทรีย์โคตรมีบทบาทสำคัญกับการแสดงออกภายนอกและโรคต่างๆเพียบมาฟังกันปะเมื่อเรารู้ว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เรามีอะไรประชากรเขามีเยอะน้อยแค่ไหนมันส่งผลกับอะไรบ้างไปดูกันนะไปดูกัน
เมื่อจุลินทรีย์ในร่างกายของเราไม่สมดุลมันจะส่งผลต่อสิ่งสำคัญมากๆอยู่6อย่างด้วยกันอย่างแรกคือหลักๆเลยเรื่องอ้วน
อ้วนง่าย
ใครกลัวอ้วนฟังอย่าได้ตัดจบเชียวฟังจนจบเลย
ใช่ สะสมไขมันง่าย
อย่างที่2เรื่องนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ใครมีปัญหาการนอนฟังอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องแค่พฤติกรรมอาจจะเกี่ยวกับเรื่องน้องๆภายในของเรา
ก็คือจุลินทรีย์
อย่างที่3 คือภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันของเราซึ่งตอนนี้ถ้าใครกังวลโควิดอยู่หรือสุขภาพให้ฟัง
3 ต้องรู้ใช่
ต้องรู้อย่างที่4เรื่องระบบเผาผลาญมีปัญหาไม่ต่างกับเรื่องอ้วนก็เป็นสิ่งที่เรากังวลกันทุกคน
อันที่5
ลำไส้อักเสบเฮ้ยมีหลายคนเว้ยแกเป็นมะเร็งแต่เด็กเดี๋ยวนี้ข่าวเต็มเลยอะมะเร็งลำไส้อะ
จริง จริงจริงจริงอาหารทุกวันนี้ส่งผลทำให้มะเร็งลำไส้เกิดง่ายขึ้นลำไส้อักเสบง่ายมากๆและอย่างสุดท้ายก็คือโรคขับถ่ายผิดปกติ
ใช่ ขับถ่ายผิดปกติ
เนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่นานาอยากรู้ไม่ใช่แค่ข้อสุดท้ายแต่ว่าเราอยากรู้ทุกข้อเลยคุณหมออ่ะก็เลยแนะนำให้เราอ่ะไปตรวจคุณภาพของจุลินทรีย์ในลำไส้เรา
อืม
ซึ่งตรวจจากอะไรล่ะตรวจจากอะไร ตรวจจากอุนจิ
อุนจี
เพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในลำไส้ถูกขับถ่ายออกมา เป็นอุนจิ
อืม
ถ้าเราสามารถเอาอุนจิของเราไปตรวจได้เราจะรู้ว่าเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ที่มันมีเป็นหลายร้อยประเภทหลายร้อยสกุลหลายร้อยสายพันธุ์
อืม เออ
มีตัวไหนที่มากไปน้อยไปขาดเราจะได้มาดูแลตัวเองได้ถูกและป้องกันก่อนเกิดโรคร้ายได้ค่ะ
นี่เลย
หมอแนะนำเลย
คุณหมอแนะนำเลยนะคะ
มดกัดนั่นเอง
ก็คือเป็น
ไม่ใช่กล่องพิซซ่านะแกแต่น้องคนนี้นะคะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะนำพาอุนจิของเราไปตรวจหาจุลินทรีย์ที่เราจะได้ทราบทุกอย่างและคำตอบของชีวิตในกล่องนี้ค่ะมารู้จักน้องมดกัดก่อนมดกัดหรือมดกัดเขาเรียกว่ามดกัดนะทุกคนชื่อ
ชื่อคนน่ารักการ์ดมันแปลว่าลำไส้
ว่ะ มดกัดมาจากไหนนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีร่วมกับภาคเอกชนบริษัท Biotech Global Innovation จำกัดซึ่งเขาก็มาทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้แบบที่เจาะจงมากๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาทำให้เราไม่ต้องเอาตัวเองเดินทางไปที่โรงพยาบาลที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความเสี่ยงมากขึ้นเขาก็จะส่งกล่องนี้มาที่บ้านของเรา
อืม อืม อัน อืม
แล้วเราจะทำการเก็บนะคะเชื้อจุลินทรีย์จากลำไส้ของเราเนี่ยแหละพูดง่ายๆก็ตรวจขี้แหละ <laughs> เอาขี้ของเราเนี่ยใส่กล่อง เราก็จะแพ็คและส่งกลับไป
เฮ้ยตอนแรกก็กังวลเหมือนกันแกฉันต้องยังไงวะขับถ่ายลงไปในกล่องแล้วเอาไป เฮ้ยปรากฏว่าแกมันดูแบบล้ำมากเว้ยมันมีความญี่ปุ่นมากมันมีความสะอาดมันมีความนวัตกรรม
แบบ มันมีความไฮยีน เอาว่าเราไปแกะละกันว่ากล่องพิซซ่าเนี่ยอย่างเงี้ยข้างในมีอะไรบ้างและกรรมวิธีของเขาอ่ะให้อะไรมาและใช้วิธีการแบบไหนนะไปดูกัน
เรามาเปิดกล่องดูกันว่าภายในเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ เขาจะมีหลอดเก็บตัวอย่างอุจจาระ1อันนะ มีกระดาษสำหรับรองเพื่อเก็บตัวอย่างอุจจาระเอาไว้วางที่ส้วมของเราโถส้วมเนาะ แล้วก็แผ่นแอลกอฮอล์จ้า แล้วก็ให้ซองกันกระแทกด้วยไว้ใช้ห่อชั้นแรกของหลอดเก็บอุจจาระก่อนที่จะใส่ลงในกล่องเพื่อส่งกลับแลบอะเนาะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์สำหรับแปะกล่องเล็กอีกทีนึงเพื่อให้มันสนิทอะเนาะก่อนที่จะส่งไปยังแลบ และสุดท้ายก็คือกล่องเล็กเนี่ยเอาไว้ใส่ซองกันกระแทกแล้วก็ สามารถเอากล่องนี้ส่งกลับไปแลบได้เลยไม่ต้องไปนั่งหาบรรจุภัณฑ์ที่อื่นสะดวกสบายสุดๆวิธีลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาง่ายมากๆเราทำแค่ตอบแบบสอบถามแล้วก็ประวัติการกินต่างๆภายใน5วันก่อนที่เราจะตรวจเนี่ยก็คือทำการตอบทุกอย่างภายในเว็บไซต์หลังจากนั้นเนี่ยภายใน6สัปดาห์หลังจากที่เราส่งตัวอย่างอุจจาระของเราไปเรียบร้อยที่แลบค่ะเราก็จะทราบผลภายในอีเมลของเราแบบง่ายๆเลยทีนี้เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ของนาแนนเป็นยังไงตื่นเต้นแล้ว
และนั่นก็คือกระบวนการส่วนวันนี้ก็คือวัน
อ่านผลค่ะ
อ่านผลจ้าถึงเราจะมี DNA ที่เป็นฝาแฝด
จุลินทรีย์ของเรา
แต่น้องจุลินทรีย์ของเรา
ไม่เป็นฝาแฝดกันค่ะ
คนละประเทศกันค่ะ
อ่านแล้วฉันตื่นเต้นและฉันสนุกมากแกผลของนานามนัสนันกับของแนนแนนชนกนาถนะคะข้อ1สิ่งที่คุณจะได้รู้เขาจะบอกรูปแบบจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเราคือของเราเว้ยเรามีเชื้อจุลินทรีย์ชวนอ้วนกับจุลินทรีย์ชวนผอมค่อนข้าง balance กันเขาบอกว่าเชื้อจุลินทรีย์ของเราค่อนข้างสมดุลส่วนของพี่แนนเป็นไง
เออ ไม่สมดุลเว้ยเชื้อจุลินทรีย์ตัวชวนอ้วนของเราอ่ะ
ก็มีค่อนข้างมากกว่า
ก็มีค่อนข้างมากแต่เชื้อจุลินทรีย์ชวนผอมของเรามีมากกว่าเชื้อจุลินทรีย์ชวนอ้วนไปอีกก็ถ้ามี balance กันก็ยังโอเคอยู่ถ้าตัวไอชวนอ้วนมากกว่าก็น่าเป็นห่วง
ข้อ 2รูปแบบของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเราอ่ะเป็นรูปแบบแบบไหนสำหรับใครที่กินพวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์เยอะมันจะเป็นฝ่าย
อืม อืม
B เว้ย B คือ Bacteroides dominant
มันไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะไอตัวเนี้ย
ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าเมื่อเรากินอาหารประเภทไหนเข้าไปเยอะๆร่างกายเราก็จะมีแบคทีเรียที่เอาไว้ย่อยกลุ่มผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะเยอะ
อืม อืม
พอเรากินพวกเนื้อสัตว์เยอะพวกนี้ใช่ป่ะก็จะมีแบคทีเรียที่ย่อยโปรตีนเยอะแล้วก็ที่น้อยก็คือแบคทีเรียที่ย่อย carb แล้วก็ย่อยไฟเบอร์
อืม
สำหรับใครที่กินผักเยอะก็จะมีแบคทีเรีย F เยอะก็คือไฟเบอร์โปรตีน carb คือย่อยดีหมดเลยเว้ย่
ใช
เราอยากเป็น F มากเลยเว้ยแต่เราไม่ได้เป็นอะ
เพราะเราสองคนน่ะกินผักสดน้อยเพราะว่า
ผลไม้ก็แทบไม่กิน
ผลไม้ก็แทบไม่กินเพราะแบบชอบแบบกลัวน้ำตาลในผลไม้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะไปจบที่เนื้อสัตว์ทั้งนั้นเลย
ใช่ ข้อ3เราจะได้รู้ความหลากหลายของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเราอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือ normal นั่นเองส่วนของพี่แนน
เกิน normal มานิดเดียวคือแบบเลยแบบเส้นยาแดงผ่าแปดอ่ะก็คือยังถือว่าปกติอยู่เว้ย
ก็ถือว่ายังอยู่ปกติ ดังนั้นนะทุกคนมันทำให้เราได้เห็นแล้วว่าเราควรกินอาหารที่หลากหลายมากขึ้นหรือเปล่า
คือถ้าเทียบแล้วอ่ะเราอ่ะจะกินอาหารแบบคุณประโยชน์น้อยกว่าน้องนาเยอะอย่างขนมของน้องนาก็ยังเป็นผักกรอบขนมของฉันก็เป็นแบบ
แต่หลากหลาย
แป้งบางทีอะไรเงี้ย
แล้วข้อ4เขาจะพาเราไปดูจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์แล้วก็โปรไบโอติกด้วยนะว่าที่เรากินน่ะโปรไบโอติกที่เราเลือกกินน่ะเราเลือกกินเหมาะหรือเปล่าโปรไบโอติกบางตัวที่เยอะอยู่แล้วเราไปกินเพิ่มเปลืองตังโคตร
เออใช่
เราอะขาดแลคโตบาซิลัสเพราะเราไม่ค่อยกินนม
เออ
ไม่ค่อยกินโยเกิร์ตอะไรพวกนี้เนี่ยพอเราขาดอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้าเราสิ่งที่เราควรต้องกินเพิ่มเราไปกินให้ถูกตัวได้
โยเกิร์ต อืม ใช่ เออแล้วเขาเขียนเลยนะอย่างแบบเออแลคโตบาซิลัสช่วยอะไรเขาเขียนหมดเลยว่าคือถ้าขาดจะเกิดโรคอะไร
เขาจะบอกคุณนะประโยชน์ของแบคทีเรียตัวนั้นๆและโทษของแบคทีเรียแต่ละตัวด้วย
แบคทีเรียตัวนั้นๆ เออของเราอ่ะตัวที่มีผลเสียกับร่างกายเราอ่ะมีอยู่ตัวหนึ่งชื่อไทเซราทอปไม่ใช่ไทเซ
มีอันหนึ่ง
เรล่าเว้ยซึ่งตัวเนี้ยของเรามีประหลอดแตกเลยแกคือจุลินทรีย์ตัวร้ายตัวเนี้ยมันมาจากน้ำตาลฟรุกโตและอาหารตะวันตกช่วงหนึ่งแนนกิน
ซึ่งเราอะโล
one meal a day ก็คือกิน1มื้อต่อวันเราแบบด้วยความที่กลัวไม่อิ่มอ่ะก็เลยกินอาหารแคลอรี่สูงซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาหารตะวันตกชีสน้ำตาลแป้งไขมันเว้ยมันทำให้เชื้อจุลินทรีย์ตัวไม่ดีของเราตัวเนี้ยพุ่งทะยานไปเลยแล้วจุลินทรีย์ตัวเนี้ยทำให้เราอ่ะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเว้ยแก
มันยังเขาบอกว่าบางทีเราไม่กล้าไปตรวจเพราะเรากลัวรู้แล้วกลัวว่าเราจะนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วว่าควรรู้เพราะว่ารู้ก่อนเป็นโรคอ่ะน่าจะดีกว่าเป็นโรคแล้วค่อยมารู้
อ๋อยัง ควรรู้ แกไม่อยากเป็นโรคหรอกเอาจริง
มาดูเรื่องเมตาบอลิซึมการเผาผลาญของเราว่าที่คุณอ้วนง่ายเนี่ยเพราะการเผาผลาญของคุณเป็นยังไงเว้ยการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตของนานาปกติ
ฉันก็ปกติ
การเผาผลาญโปรตีนของนานาปกติ
ของแนนปกติ
การเผาผลาญไขมันของนานาปกติ
ของแนนปกติ
มันบอกเลยเว้ยว่าเราขาดวิตามิน B หลายตัวมากเราต้องซื้อกินเสริม
ของน้องนาขัด เขาเขียนว่าควรปรับปรุง
เยอะเลยควรปรับปรุง
ของแนนก็คือปกติเพราะว่าแนนกินหลากหลายกว่าน้องนาน้องเขาจะชอบกินอาหารคลีนซ้ำๆของเขา
เห็นไหมเวลา มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าวิตามินที่คุณควรกินที่คุณขาดจริงๆควรซื้ออะไรถ้าเราไม่รู้อะเราก็ไปซื้อวิตามินที่เรามีอยู่แล้วทำไมในร่างกายนึกออกปะเปลืองตังค์
จริง เออ
ข้อ9ภาวะแพ้อาหาร
แลคโตสแพ้ไหม
ไม่
กลูเตนแพ้ไหมไม่เหมือนกัน
จริงๆปกติหมดเลยอะ
ปกติ
โรคมะเร็งลำไส้บอกได้ด้วยนะ
อุ้ย
ว่าคุณมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งลำไส้ไหมนะเราของเราปกติ
อ๋อเราก็ปกติ
แล้วก็ในเรื่องของภาวะลำไส้รั่ว
อืม อืมอืมปกติอยู่โอเค
ปกติ โรคกระเพาะอาหารแปรปรวนปกติสุขภาวะองค์รวมของพวกเราก็คือการนอน
อืม
พี่แนนที่บอกว่ามันนอนมันไม่ค่อยหลับมันออกมาจริงๆแบบนั้นเลย
มันเขียนเลยว่าจุลินทรีย์ที่ทำให้ ขัดขวางการนอนของเราอ่ะควรปรับปรุงมันมีตัวมาขวางกันจะนอนใช่ไหมฉันไม่ให้แกนอนหรอกฉันไม่เป็นคนอารมณ์ดีไหม
พวกนี้มันส่งผลให้เราเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้าย
เอ้ย
ของเราปกติและสุดท้ายค่ะจะมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเขียนมาให้เราด้วยนะว่าวิธีการปรับจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราให้สมดุลทำอย่างไรบ้างให้มาแบบละเอียดยิบอ่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นตารางอาหารอาหารที่ควรกินเพิ่มอาหารที่ควรเลี่ยง แล้วเขาจะบอกเมนูมาเลยอ่ะตั้ง 4 สัปดาห์และต่อจากนี้หลังจากคลิปนี้พอเรารู้แล้วว่า
เออ พอดีเลย
นานากับแนนแนนจะทำ challenge 1 เดือนกินอาหารไม่ process
ไม่ process
กินแล้วเนี่ยผลลัพธ์เราอ่ะจะดีขึ้นยังไงบ้างเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ยากแต่คิดว่าจะทำ
ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของการป่วยเป็นโรคแล้วค่อยไปรักษา แต่เป็นยุคของการป้องกันตัวเองให้ดีก่อนที่จะป่วยเป็นโรค และ Modgut ก็ช่วยคุณได้ค่ะ
เป็นว่าใครที่อยากที่จะรู้จักร่างกายตัวเองแล้วก็จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอะนะ ไปสั่งได้ตามลิงก์ข้างล่างที่นาแนนจะขึ้นไว้เลย บอกเลยว่ามีประโยชน์มากจริงๆวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนหวังว่าทุกคนนะคะ
จริง
จะสนุกกับคลิปวิดีโอแบบนี้ แล้วก็ ฝากน้องๆจุลินทรีย์ในลำไส้เราด้วยนะ น้องๆ
น้องกำลังเรียกคุณอยู่
มาดูแลเราหน่อย มาดูแลเราหน่อย
ช่วยเราหน่อย
น่ารัก